It's strange, but it's true.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมและ Volvo XC สี่สิบ Recharge นะครับ คันนี้เป็นรถยนต์แบบ EV นะครับ แต่คำว่า Recharge นั้น Volvo นั้นเลือกมาใช้แทนคำว่า Electric Vehicle หรือว่า EV คันนี้สุดยอดของความปลอดภัยนะครับ ในเรื่องของ Volvo นั้น เขาคือเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว และคันนี้นะครับเมื่อชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ยวิ่งได้ระยะทาง ห้าร้อย กิโลเมตรนะอันนี้ก็คือราคานี้ที่บอกเนี่ยก็คือเป็นรถที่ประกอบจากมาเลเซียนะครับ ผ่านเข้ามาไทยโดยภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือ AFTA Free Trade Area ที่จะเข้ามานำเข้าทั้งคันจากมาเลเซีย ประกอบมาเลเซียนะครับ แล้วก็ส่งเข้ามา อันนี้ก็คือสองล้านหกแสนเก้าหมื่นนี่ก็ถือว่า สูงกว่าคู่แข่งอยู่เยอะมากนะครับนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าสมรรถนะการขับขี่นั้น ขับแล้วผมชอบไหม หรือว่าเป็นอย่างไรอ่าไปดูพร้อมกันครับ เดี๋ยววันนี้มี Volvo มารับครับ ก็จะลองขับดูนะฮะ แต่ว่าจะไม่ขึ้นโทเวย์แล้วก็จะไม่มี top speed ให้ดูนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นอันตรายอย่างมากนะครับ อย่างที่เห็นอยู่เห็นข่าวอยู่ก็รู้อยู่แล้วว่า ข่าวนั้นโหดจริงนะครับ แล้วก็จับจริงนะครับ มีความผิดมีโทษสูงมาก เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้เราจะมี Volvo อะไรอ่าอ่านี่ฮะนี่ฮะมาแล้ว มาแล้วครับ นี่ XC สี่สิบ อ่าคันนี้เป็น EV อ่ะ
ใช่ครับ
ไฟฟ้าล้วน
แล้วก็เป็นตัว อี วี ที่ขายดีที่สุดของ
แล้วมีไฟไหมเนี่ยมีมีมีไฟไหมเนี่ยรถเนี่ย
ของ ของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
วิ่งได้แค่ไหนอะ
ก็กรุงเทพเชียงใหม่
บ้า
คือ อี วี คันนี้ในบรรดารถ อี วี ทั้งหมดของ Volvo เนี่ย
อือฮึ
ที่ขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะ ตัวนี้ขาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวที่ขายดีที่สุดของ Volvo
โอ้ อ่ะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันไปดูข้างในปรับแบบไฟฟ้านะครับ
เบาะ
แต่พวงมาลัยเนี่ย ปรับแบบธรรมดาเป็นแมนนวล
แมนนวล
ดึงเข้าออกขึ้นลงนะครับ อันนี้ก็ตามสไตล์ครับก่อนออก ขอปรับเบาะนิดนึง นี่คันเกียร์เหลือแค่นี้เหรอ ปรับจงกระจกก่อนไป โอ้โห
โอ้รู้แล้วครับ ปิดทะลุก่อนนะโอ้โหปิดเท่านี้ ที่มันร้อนเพราะนี่แหละ
พัดลมเหรอพัดลมเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าเป็น glass roof มันไม่มี
อ๋อไม่มีนี่ใช่ไหมครับ
ไม่มีสังกะสีบังครับ
นี่ครับหน้าจอ
<laughs> เป็นกระจกล้วน
นี่หน้าจอปรับได้นะ หน้าจอปรับได้ไม่รวนนะ
ไม่รวนครับ
นี่เบอร์เอาไฟเอาพัดลมแรงสุด เป็นไงเสียงเป็นไง โอ้โห ข้างหลังเป็นไงครับ
นี่ครับมีลมมีช่องแอร์นี่สวยนะครับช่องแอร์นี่
ช่องช่องแอร์ข้างหลังจะเป่าไข่พอดีครับ
ช่องแอร์นี่ดีไซน์สวยนะครับเป็นแนวตั้งแนวตั้ง
อืม เฮ้ยโอเคนะ โอเคนะ เอาเบานิดนึงอะแล้วหรี่เสียงวิทยุไงพี่
นี่ข้างล่างตัวหมุนน่ะ
อ๋อ
พวงมาลัยก็เป็น multi นะฮะ
ผมอะไรเป็นแบบ multifunction นะ
ครับ
แล้วก็ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่นะ ดูเล็กๆดูนะครับ ดูซิ่งๆนี่ แล้วบอกก่อนว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบของหลาย ๆ ปีที่ได้ขับ Volvo เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ขับเลย ไม่ได้ยืมไม่ได้ไปขับเลยนะ นี่นี่นี่พอขับช้าๆปุ๊บ พอความเร็วต่ำ หน้าจอก็จะขยับขึ้นมานะครับ
ดูครับมีข้างหน้ามีอีกแล้วข้างๆก็มีรถ นี่นะด้านหน้าจะมีรถอยู่นะ
ปึ๊บ เดี๋ยวจะมีปั๊บจะเห็นเลยสิ่งกีดขวางข้างๆนี่เป็นไงซ้ายขวาผ่านไหม
อ่านะ
นะฮะ
ดูหมดแล้วดูหมดแล้ว
คือถ้าไม่อยากดูก็สามารถกดปิดได้ครับนี่ถ้า
ไม่ตอนตอนนี้อยากดูพี่อ่า
อ่าอยากดูก็เปิดนะ
อ๋อนี่ครับมองรอบทิศทางนะครับ
นี่ก็คือ รถไฟฟ้านี่ระยะชาร์จเต็มถังเลยเนี่ยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์วิ่งได้กี่กิโลครับสเปคคันนี้ รู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลยเหรอ
รู้แต่ราคาครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาถูกมากครับ
เฮ้ย
สองล้านหกแสนเก้าหมื่นบาท
เหรอ
ใช่
ถือว่าถูกเหรอสองล้านหก
สองล้านหกเมื่อเทียบกับรถ luxury ที่เป็น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเนี่ยในบรรดาสี่ยี่ห้อเนี่ยเขาถูกสุดละ ฉะนั้น
ต้อง
ตัวเนี้ยมันก็เลยขายดีที่สุดของ Volvo
ต้องบอกว่า Volvo นี่เป็นรถยนต์จาก วิศวกรรมจากสวีเดนนะครับอันนี้ก็คือ
ครับ
ง่ายๆก็คือตัวนี้เป็นตัวธงถูกไหมของ Volvo ที่ขายอยู่
ครับ
เอ็กซ์ ซี สี่สิบใช่ไหมครับไฟฟ้าเป็น
ครับ
อี วี
Recharge เขาจะใช้คำว่า Recharge เขาไม่ใช้ อี วี
เหรอ
ใช่ครับ
ก็คือรถเขาก็จะชาร์จของเขากลับไปเรื่อยๆอย่างนี้ อย่างนั้นป่ะ
ครับเอ่อทุกครั้งที่เบรก พอเบรกปุ๊บน่ะเห็นไหมมันจะชาร์จ
อ่าอ่าอ่า ก็จะมีการ recharge กลับไป
คือใช้ใช้พลังงานจากเบรกเนี่ยเป็นการชาร์จไฟกลับเข้ามาในตัวรถ
ทุกครั้งที่เราขับรถวิ่งไปเมื่อเหยียบเบรกเนี่ยก็จะมีการชาร์จไฟกลับเข้าไปในแบต
ใช่ครับ
อืมก็เลยทำให้มันวิ่งได้เยอะขึ้น
ครับ
ต้องอยากผมอยากรู้ว่ามันวิ่งได้มากกว่าคนอื่นไหม นะ
ก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณห้าร้อยกิโลบวกลบนะถ้าเกิด
อืม
โดยโดยปกติที่รถที่ทำกันอยู่ในขณะเนี้ย
เราต้องแวะชาร์จไฟที่ไหนก่อนไหม
ก็
นี่ที่ผมถามผมถาม
ถ้าถ้ามี ถ้ามีที่ชาร์จก็ดี
อ่า
เพราะเวลาชาร์จไฟบ้านมันจะได้ช้ามาก
เปิดนี่เลยเดี๋ยว เปิด
อี วี Station นี่นะครับนี่ก็เป็น จุดชาร์จนี่เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ ที่เจอก็คือ เต็มนะครับ ชาร์จไม่ได้นะ
ไม่ได้จองต้องจองมาด้วยนะ
ต้องจองมาด้วยก็คือมันเป็นจุดน้อยไปถ้าเกิดเป็นหัวเติมน้ำมันก็ดูดิเต็มไปหมดเลยไหมพอเป็นไฟฟ้าปุ๊บมีแค่สองช่องเรียบร้อย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีไฟเลยนะ เราก็ต้องจอดใช่ป่ะ
จอดรอครับ
จอดรอเพราะคันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็ก็จะเสียเวลาไป
นะอ่ะไปต่อไปต่อ จริงๆอ่ะเอาพูดตรงเลยนะ อี วี คันนี้ไม่หนีรถจีน ถ้าเทียบนะสำหรับ Volvo คันนี้นะครับกับ อี วี ที่เป็นรถจีน ผมว่าไม่เหนือ ไม่เหนือนะขับเนี่ยขับแป๊บเดียวเนี่ยรู้สึกแล้วว่า ไม่มีตรงไหนที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันแตกต่างนะ หรือว่ารถจีนทำได้ดีกว่า รถจีนทำได้ดีขึ้น หรือว่า รถพวกนี้ไม่ได้ไม่ยอมหนีไม่ยอมแบบผลิตอะไรที่มันทิ้งคู่แข่ง ไม่รู้สึกไม่รู้สึกจริงๆไม่รู้สึก
คือส่วนหนึ่งเนี่ย Volvo เนี่ย
อืม
มาตั้งโรงงานประกอบในมาเลเซีย
อ๋อคันนี้ประกอบมาเลเซีย
เพื่อ ใช่แล้วก็เอ่อขายใน เอ อี ซี เนี่ย
ขายในภูมิภาคนี้
ใช่มันก็จะเป็นภาษีอัตราซึ่ง
ก็คือ Free Trade Area นะครับ
ใช่พอเราเข้านำเข้าจากมาเลเซียมาขายในประเทศไทยมันก็จะแบบ
ก็ไม่มีภาษีเลยภาษีเป็นศูนย์อ่า
ไม่มีภาษีใช่ครับ
แต่ก็งานมาเลอินโดเนี่ย งานประกอบไปสู้งานไทยไม่ได้ เอาจริงๆต้องยอมรับ แล้วก็ไม่ได้อวย แต่ขับแล้วก็โอเคอะวอลโว่ แต่ถ้าถามว่าผมรู้สึกไหมว่ามันแตกต่างกับ กับ เอ็ม จี Great Wall หรือรถไฟฟ้าอื่นๆนะ อย่าง บี วาย ดี อย่างไรเงี้ยผมว่าผมว่าไม่หนี ถ้าถามผมนะ ผมว่าไม่หนีไม่หนี แต่ใครใช้วอลโว่อาจจะไม่ชอบฟังผมก็ได้ นะแต่ผมว่ามันก็ ไม่แตกต่างอ่ะมันไม่ดูไม่มีอะไรที่ดูตื่นเต้น
ไม่มัน up ขึ้นไปอีกล้านหนึ่งไงเพราะว่า
แต่มันแพงกว่า
ใช่เพราะว่ามัน up ขึ้นไปอีกล้านหนึ่ง
อ่ะหลังคาแบบนี้มีเหมือนกันไหม
เพราะปกติแล้วเนี่ย เขาจะ รถจีนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณล้านกว่าบาท
ร้านกลางๆอ่ะไม่เกินนี้
อ่า
อันเนี้ยหลังคาก็มีเหมือนกัน
เออ
อี วี เหมือนกัน ใช่ไหม
ซึ่ง
หน้าจอเป็น touch screen แบบเดียวเหมือนกัน
เออ
ผมว่า อันนี้ค่อนข้างจะดูconservative ด้วยปุ่มเปิมธรรมดามากเลยอ่ะ
อ๋อ
พวงมาลัยก็ดูแบบ อืม ได้นะได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใคร อยากเป็น อยากมีขุนแผนสวีเดนก็ซื้อไป แต่ถ้าใครคิดว่าซื้อ อี วี มาใช้เป็นไฟฟ้า ผมว่ามีตัวเลือกเยอะ อืม แล้วทั้งหมดนี้ก็คือ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Recharge นะครับ อีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับรถยนต์แบบ อี วี ขนาด กระทัดรัดแบบนี้ก็ใครที่สนใจไปลองขับก่อนนะครับ ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบ หรือว่ามี คู่แข่งตัวอื่นๆไปลองขับดูให้หมดทุกรุ่นแล้วกัน แล้วก็ลองเปรียบเทียบดู คันนี้บอกตรงว่าราคาค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด แต่ถ้าใครที่เป็นแฟนของ Volvo ก็ ลองไปทดลองขับดูนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.